สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ผมฐาปนา บุญหล้า ตอนนี้ก็ ทำมาหากินอยู่หลายๆมิติ เช่น ทางด้าน การศึกษาเนี่ย ก็เป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยราชภัฏ นครศรีธรรมราช เป็นประธาน พัฒนามหาวิทยาลัยสีเขียวของมหาวิทยาลัย ราชภัฏนครศรีธรรมราช แล้วก็ดูแลเรื่องงบประมาณของมหาวิทยาลัย ในฐานะเป็นประธาน คณะทำงาน พิจารณาด้าน ยุทธศาสตร์ และการพัฒนามหาวิทยาลัยและงบประมาณ แล้วก็ มีโอกาสได้มา เป็นประธานที่ปรึกษาหลักสูตรเสาหลักเกียรติยศ ซึ่งมีการเรียนการสอนอยู่ใน มหาวิทยาลัยเกริกจนทุกวันนี้ ส่วนรายละเอียด ผมจะ เรียนกับท่านทั้งหลายอีกทีหนึ่ง ส่วนทางด้านธุรกิจเนี่ยผมก็ เป็นที่ปรึกษา ประธานที่ปรึกษาหลายบริษัทเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจไม่ว่าจะธุรกิจด้านอุตสาหกรรมด้าน เทคโนโลยี ด้าน การเกษตร แล้วก็ภาครัฐก็ก็ช่วย รัฐบาลทางด้าน เป็นที่ปรึกษาคณะอนุกรรมการศึกษาเรื่องคลองไทย เรื่องอยู่ในทีมที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แล้วก็ เรื่อง โลจิสติกส์การเกษตรของของภาครัฐนะ ด้วยส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึก เขาเรียกว่าศรัทธา แล้วก็เชื่อถือท่านเป็นการส่วนตัว นะ เอ่อคือมาเล่าเรื่องความเห็นส่วนตัวเท่านั้นวันนี้ที่ผมประทับใจบุคคลคนหนึ่งของประเทศไทยนะ ความจริงผมรู้จัก เอ่อหมอกระแสชนะวงศ์ตั้งแต่ผมยังเป็นหนุ่มนะ เป็นหนุ่มอายุ สิบห้าสิบหก เอ่อในฐานะเป็นคนอีสาน ถึงแม้จะอยู่คนละต่างจังหวัดเออคนละจังหวัดกับท่านท่านเป็นคนอำเภอเมืองพลจังหวัดขอนแก่น แต่ผมเป็นคนหนองคาย เออได้รู้จัก ท่านเนี่ยในนามหนึ่งเป็นหมอ หมอชุมชน เออชาวบ้านก็เรียกหมอชุมชนแปลว่าหมอช่วยคนจนนะ คนยากคนจนมาพึ่งท่านได้เรื่องสุขภาพ เรื่องการรักษา แล้วก็สองที่รู้จักท่านระยะหลังคือท่านเป็นนักการเมือง นักการเมือง คนอีสานเนี่ยเป็นที่รู้ดี ว่าท่านเป็นนักการเมืองน้ำดี คือคือเราจะได้ยินภาพนักการเมืองอาจจะ อาจจะบางท่านไม่ดีบ้าง แต่ในแต่ในตัวท่านนั้นเป็นที่ยอมรับทั้งประชาชน ทั้งอีสานและทั้งประเทศโดยซ้ำไปว่า เป็น เป็นนักการเมืองมือสะอาดนั่นเถอะ มีจิตอาสาแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อจะ พัฒนาบ้านเมืองอย่างอย่างจริงจังโดยไม่เห็นแก่ ผลประโยชน์ส่วนตัว นี่เหตุผลที่ผมสนใจและเหตุผลที่อยากจะมาเล่า ในส่วนตัวของผมว่า เอ๊ะท่าน จากเด็กบ้านนอกเนี่ย เป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวงได้อย่างไร เป็นนายกสภามหาวิทยาลัยหลายแห่งได้อย่างไร เป็นอธิการมหาวิทยาลัยเกริกได้อย่างไร แล้วก็เป็น นักการเมือง ในมิติต่างๆมาได้อย่างไรในฐานะที่เป็น ภาษาบ้านเราคือเหมือน เด็กบ้านนอก ซึ่งเป็นโจทย์ที่น่าสนใจสำหรับประชาชนที่ท้อแท้หรือประชาชนที่เป็นคนต่างจังหวัด หรือประชาชนทั่วๆไปว่า จากคนจนคนหนึ่งผมเรียกว่าคนจนคนหนึ่ง ไม่มีเงินที่จะเรียนหนังสือเนี่ย เติบโตขึ้นมาได้อย่างไรอะไรอยู่เบื้องหลัง อะไรคือหาเหตุ ที่ที่ที่ทำให้ผลักดันคนคนหนึ่ง ยิ่งใหญ่ได้ไม่เพียงแต่ระดับประเทศนะเป็นระดับสากลด้วย ที่ว่าระดับสากลเพราะว่าท่านได้รับรางวัลแม็กไซไซด้วย ได้รับรางวัลเกียรติยศสูงสุดจากจักรพรรดิญี่ปุ่นด้วยหรือรางวัลต่างๆอีกมากมาย ตลอดเวลาที่ผมแอบติดตามท่านไม่ว่าจะตามสื่อตาม หนังสือพิมพ์ตามหนังสือที่คนเขียนเยอะแยะไป ก็ แล้วก็พยายามเข้าถึงถึงตัวท่านตลอดเวลาติดตามท่านอยากจะพบท่านตลอดเวลา ก็หลายสิบปีหลายสิบปีตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่ง สุดท้ายเนี่ยผมก็ได้รู้จัก มีโอกาสได้ได้พบท่านมีโอกาสได้เรียนรู้กับท่าน แล้วก็ได้ศึกษาต่างๆว่า ถ้าผมจะยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้เนี่ยผมจะ ทำแบบท่านได้อย่างไรนะ แต่นี้ผมอยากจะเรียนกับท่านทั้งหลายในวันนี้ว่ามิติต่างๆที่ผมเรียนรู้และวิเคราะห์ ตามความเห็นส่วนตัวผมนะ จุดเด่นที่สุดคือเรื่องหมอชุมชนก็แล้วกัน คือท่านก็เล่าให้ผมฟังนะจากชีวิตตั้งแต่เด็ก เกิดมาก็ อยู่ในครอบครัวที่ เออเรียกพ่อแม่อ่านหนังสือไม่ออกเกิดมาก็ยากจน และท่านก็อยู่ในบรรยากาศบ้านนอกนะบ้านนอกสมัยก่อนผมรู้จักอำเภอพลเนี่ยเป็นอำเภอที่ ไม่ค่อยมีอะไรนะไม่มีแต่มีแต่ป่ามีแต่ถนนลูกรัง มีแต่ชาวบ้านก็อยู่ห่างๆกัน ก็ก็เหมือนชนบททั่วๆไป และท่านก็อาศัยโอกาสเหล่านี้ ขยันหมั่นเพียรร่ำเรียนจนกระทั่ง เอ่อเรียนหมอ จบหมอจุฬาได้เนี่ยถึงไม่ใช่คนธรรมดาจะเรียนได้นะ ไม่ใช่คนธรรมดาที่จะ เข้าสอบก็ได้แล้วก็เรียนได้แล้วก็จบได้นะ แต่สิ่งที่ผมได้รับทราบมาจากปากท่านคือว่าผมทึ่งมากกว่านั้นว่า ทำไมจบแพทย์จุฬาไม่ทำงานโรงพยาบาลใหญ่ๆที่มีรายได้สูงๆเหมือนคนอื่นเขา ซึ่งผมไม่เชื่อว่าคนอื่น จะทำแบบท่านก็คือท่านยอมกลับไปบ้านเกิด อำเภอพลซึ่งไม่มีอะไรเลย นะสุขศาลาคือบ้านนอกเราจะรู้ว่าสุขศาลาสุขศาลาก็คือ บ้านเล็กๆเรือนเล็กๆที่ไม่ค่อยมี อุปกรณ์ไม่มีเครื่องมือแพทย์ไม่มีหมอไม่มี สิ่งอำนวยความสะดวก มันเป็นเรื่องที่แปลกว่าทำไม คนคนหนึ่งถึงถึงถึงเรียนจบแล้วกลับไปทำเรื่องที่ ที่มีรายได้ไม่กี่ตังค์ ไม่สนใจว่าตัวเองจะมีรายได้มากน้อยแค่ไหน แต่ท่านก็ ต้องการ ไปรักษา คนป่วยที่เป็นคนยากคนจน คือในสมัยนั้นก็มีในอำเภอของท่านมีประชากรประมาณแสนกว่าคน ซึ่งท่านก็เป็นห่วงเป็นใย เออผมทึ่งนะ และผมเชื่อผู้ฟังก็ทึ่งด้วย วิธีคิดว่าจบแล้วเนี่ยทำไมไม่ไปทำงานที่รับเงินเดือนสูงกลับมารับเงินเดือนน้อยๆนะ สมัยนั้นอาจจะเป็นพันกว่าบาทซึ่งมันก็ลำบาก แล้วก็สองไม่นึกถึงตัวเอง ทำไมถึงสนใจไปรักษาชาวบ้าน ซึ่งความคิดแบบนี้ผมผมก็ยังเชื่อว่านะ ประชาชนเจ็ดสิบล้านคนจะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์คิดแบบนี้ เห็นประโยชน์ส่วนรวมเห็นความทุกข์ยากของประชาชน แล้วก็ อยากจะไปช่วย แน่นอนคำพูดใครๆก็พูดได้ แต่มีน้อยคน กล้าทำกล้าปฏิบัติ ผมก็คุยกับท่านผู้ชม ผู้ฟังวันนี้ว่า ถามจริงๆท่านเจอคนแบบนี้จริงๆในชีวิตท่านเจอกี่คน ท่านเจอจริงๆนะสักกี่คน มันเป็นตัวอย่างที่เยาวชนและคนรุ่นนี้ ควรพิจารณานะ ควรพิจารณา และควรเอาเป็นตัวอย่าง เพื่อที่จะพัฒนาตนเองและพัฒนาประเทศ ผลของการเสียสละของท่านเนี่ย สุดท้ายมันย้อนไปหาตัวท่าน เพราะว่าอันเนี้ยคือหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ท่าน ยิ่งใหญ่จนถึงปัจจุบันนะนี่คือหนึ่งปัจจัย จากการที่ท่านช่วยสังคม ตอนนั้นท่านอาจจะลำบากอาจจะดูว่าเอ๊ะมันไม่คุ้มเงินเดือนหรือเปล่าหรืออะไรแต่ท่านไม่เคยคิด แต่ผลของการกระทำหรือภาษาพระก็เรียกว่ากรรมดีตรงนั้น มันก็ส่งเสริมให้ท่านเนี่ย เจริญรุ่งเรือง ตลอดว่าอันนี้ผมวิเคราะห์นะว่านี่คือผลของกรรมดีที่สะสมเอาไว้ จนทำให้ท่านนั้นมีบารมี ซึ่งผมมีความเชื่อว่ามนุษย์เนี่ย จากการไม่รู้เนี่ย เรียนรู้ให้รู้ได้ พอเรียนรู้แล้วก็ไปเอาความรู้ไปปฏิบัตินานๆๆจนเชี่ยวชาญก็เกิดปัญญา จากเกิดปัญญาแล้วก็สร้างความดีเยอะก็เกิดบารมี คนที่ถึงบารมีตรงนี้หายาก ซึ่งผมวิเคราะห์และหมอกระแสท่านก็มีตรงนี้แหละ คนมีบารมีเนี่ยมันมันทำยากนะ เรื่องการเมืองเนี่ย ที่ผมเกริ่นนำเนี่ยว่า ความจริงท่านเป็นหมอและจู่ๆก็ ชุมชนผลักดันให้ท่าน เป็นนักการเมืองโดยปริยายเพราะว่าเขาชื่นชอบก็ชื่นชม เขาอยากจะได้คนแบบนี้เป็นตัวแทนเขา มาอยู่ในสภา หรือมาเป็นรัฐมนตรีทำหน้าที่แทนเขา คือในความเห็นผมเนี่ยผมก็คงจะ เข้าใจตามที่หมอกระแสเข้าใจว่าการเป็นรัฐมนตรีหรือการเป็น ทำงานในรัฐบาลก็คือรับใช้ประชาชน ซึ่งท่านก็พูดบ่อยคำนี้ ไม่ใช่มาเป็นใหญ่โกโก้นะแต่ว่าไอ้ความโก้ของการของท่านก็คือได้รับใช้ประชาชนในภาพกว้างขึ้น ผมเข้าใจเองว่าประชาชนนั่นแหละผลักดันให้ท่าน อาจจะให้มาเป็นลงสมัครสส แล้วก็เลือกท่าน เป็นสสเป็นตัวแทนของ ประชาชนชาวขอนแก่น มานั่งในสภาที่กรุงเทพมหานครนะ แต่การที่ท่านได้ รวมทั้งท่านได้ตั้งพรรคการเมืองด้วยนะ แล้วก็ การหาเสียงของท่านก็ เท่าที่ผมทราบก็ไม่ได้ใช้เงินอะไร นะก็อาศัยความ จริงใจจริงจังแล้วก็อาศัยนโยบายอาศัยความคิดที่ว่าจะทำอะไรให้บ้านเมือง จะทำให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขได้อย่างไร นะ แต่สิ่งที่ผมได้ยินจากการหาเสียงสมัยนั้น จะได้ยินบ่อยเรื่องการศึกษา ถึงความเท่าเทียมของชาวชนบท ทำอย่างไรรัฐบาลจะมีนโยบายผลักดันให้การศึกษาเนี่ยให้ไปถึงชนบทอย่างทั่วถึง นั่นประการที่หนึ่ง ประการที่สองท่านพูดถึงนโยบายการรักษา โรคภัยไข้เจ็บของประชาชน นะ ซึ่งผมประทับใจและฝังใจผมมาตลอดเวลาว่า ผมมาถามตัวเองว่ามันมีงานอะไรในโลกนี้ ที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าสร้างคน ที่ยิ่งใหญ่ไปกว่ารักษาคน ผมชื่นชมนักวิทยาศาสตร์เยอะแยะ รวมทั้งอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ผมก็ชื่นชม ผมชื่นชมนักสร้างสรรค์เยอะแยะในโลกใบนี้นะ แต่ว่าผมมาคิดดูว่า มันจะมีงานอะไรใหญ่ไปกว่านี้ไหม ใหญ่กว่าการสร้างคนมีไหม ใหญ่กว่าการรักษาคนมีไหม สรุปผมสรุปเอาเองว่าไม่มี ไม่มีงานอะไรไปกว่าการสร้างคนไม่มีอะไรยากไปกว่าการสร้างคน ไม่มีอะไรที่เสียสละยิ่งใหญ่ไปกว่าการสร้างคน ให้มีคุณภาพ ให้กับ สังคมให้กับประเทศชาติได้ และอีกประการสำคัญคือเรื่องของการรักษาคนป่วย รักษาคน ให้มีสุขภาพดีขึ้นให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แน่นอนแหละมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้การเกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีใครไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่มีใครไม่มีปัญหาสุขภาพ คนที่คิดสองเรื่องนี้ ผมอยากจะเลือกเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะ แต่มิติของหมอกระแสที่ผมรู้จักนะคือท่านเป็นนักการเมืองที่พูดบ่อยมากในเรื่องการศึกษาคือการสร้างคน ให้มีความเท่าเทียมจนทุกวันนี้ท่านก็พูดคำนี้ ทุกวันนี้นาทีนี้ ท่านก็พูดคำนี้ว่าทำไงให้การศึกษา ชาวชนบททั่วประเทศให้มีความเท่าเทียมกัน แล้วก็พูดถึงการรักษาคน ที่ยั่งยืน เพราะผมมาสรุปเอาเองว่า นักการเมืองที่พูดเรื่องนี้ หัวใจไม่ใช่ธรรมดาแน่นอน จากการสัมผัสจากการได้เรียนรู้จริงๆนะ ว่าเอ๊ะท่านทำอย่างไรท่านบริหารอย่างไร ถึงจะทำให้ชีวิตท่านดีขึ้นได้ทุกวันนี้ ผมต้องการตอบโจทย์คือว่า ทำอย่างไรจากคนจนๆจากคนบ้านนอกเนี่ย และมีตำแหน่ง สูงสุดถึงรัฐมนตรีได้รับการยกย่องทั้งในและต่างประเทศได้อย่างไร เหลือแต่ตำแหน่งเดียวที่ท่านยังไม่ทำคือนายกรัฐมนตรี ผมอยากได้คนแบบนี้นะ ผมพูดด้วยความเปิดใจเปิดตรงไปตรงมาว่า ไม่ได้เห็นแก่หมอกระแสไม่ได้เห็นแก่ผมนะแต่เห็นกับบ้านเมืองที่ต้องมีคนแบบนี้น่าจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี มากกว่านะ นั่นคือด้านการเมืองที่ผมอยากจะพูดแบบสั้นๆนะนะ ความจริงตัวท่านเป็นนักการศึกษามาตั้งแต่เป็นหมอแล้ว เป็นหมอชุมชนเนี่ยมันรักษาคนอย่างเดียวไม่พอท่านก็สอนคนไปด้วยนั่นแหละ สอนให้คนคนดีนั่นแหละไปในตัว มันก็สะสมมาเลยมันก็เป็นเป็นวิชาการเป็นการ เป็นเป็นการศึกษาไปในตัว โดยที่ท่านรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม และตลอดเวลาที่ผมรู้จักท่านมานานท่านก็พูดแต่เรื่องพระผู้นำซึ่งมันบังเอิญมันไปตรงกับที่ผมเรียนมาตรงกับผมที่ผมชอบพอดีว่า ที่ท่านพูดไว้มันก็ตรงกับที่ผมคิดก็คือว่า ประเทศชาติจะเจริญหรือสังคมจะเจริญหรือครอบครัวหนึ่งจะเจริญ ปัจจัยที่ประสบความสำเร็จจริงๆคือเรื่องภาวะผู้นำในตัวบุคคล ผมลงลึกเลยตอนนี้ลงลึกมานานแล้วว่า คนที่มีภาวะผู้นำเนี่ยเป็นคนแบบไหน ผมว่าได้ข้อสรุปว่าหนึ่งจะต้องพึ่งตนเองได้ และเป็นที่พึ่งของคนอื่น เป็นที่พึ่งของสังคมได้ นี่คือผู้นำภาวะผู้นำที่ดี ลักษณะผู้นำเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้ในความเห็นของผมว่า คนที่มีภาวะผู้นำที่ ที่ดีในความเห็นของผมก็คือว่าหนึ่งพึ่งตนเองได้และเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ หรือจะพูดอย่างหนึ่งว่าเหมือนมีเหรียญ มีสองเหรียญ และผมก็คิดว่าคนเราเกิดมาเนี่ยนะ พึ่งตนเองได้แต่ไม่เป็นที่พึ่งของสังคมเนี่ยผมถือเป็นคนแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้น นะ บางคนเศรษฐีเนี่ย อาจจะได้ครึ่งเดียวคือพึ่งตนเองร่ำรวยแต่ไม่ช่วยเหลือสังคม ไม่พัฒนาคนอื่นไม่เป็นที่พึ่งของคนอื่น ก็ถือว่าเป็นได้แค่ครึ่งหนึ่งถึงแม้จะเป็นเศรษฐียิ่งใหญ่ก็ตาม ผมก็เจอมาเยอะนะ จะช่วยสังคมอะไรก็ตามจะต้องได้อะไรตอบแทนถึงจะช่วยแต่ช่วยเพื่อช่วยเนี่ย แบบลักษณะของหมอกระแสช่วยคือไม่มีเงื่อนไข ช่วยไม่หวังอะไร ไอ้อย่างนี้มันหายาก ซึ่งผมก็พยายาม เลียนแบบนะ เออ แล้วก็พยายามทำตามในสิ่งที่ดี เช่นผมไปอยู่ที่ไหนทำงานที่ไหนนะ ผมก็เหมือนท่านทำตัวว่าไม่มีเงื่อนไขในการทำงาน ไม่เคยถามว่าจะให้เท่าไหร่ แต่ถามว่าจะให้ทำอะไรมากกว่า เออ เราก็ทำในสิ่งที่เราอยากทำทำในสิ่งที่เขาอยากให้เราทำ และในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับสังคมส่วนเงินได้ไม่ได้ ไม่เคยสนใจไม่เคยพูด แต่แน่นอนสิ่งนั้นมันกลับมาเอง คือคนดีเนี่ยเขาตาถึงเขาก็ตอบแทนเราก็อย่างคุ้มค่านั่นแหละ แต่แน่นอนไม่ไม่ใช่เป้าหมายที่เราจะหวังตรงนั้นแต่มันได้มาเองอะท่าน เหมือนคนโบราณบอกว่าปลูกมะม่วงก็ต้องได้มะม่วงปลูกมะม่วงก็ได้ลูกมะม่วง มันไม่ได้สูญเปล่านะ ทีนี้ด้านการศึกษาตัวนี้น่าสนใจมากตอนหลังท่านทุ่มเทด้านการศึกษาเยอะ ท่านเป็นนายกสภาหลายมหาลัยนะ ที่ผมทราบมาเนี่ย แล้วก็ยังเป็นอธิการบดีมหาลัยเกริกล่าสุดด้วย ผมก็ติดตามท่านตลอดเวลาไม่ว่าจะ มิติต่างๆ ท่านมันเน้นเรื่องการศึกษาไปว่าท่านเน้นเรื่องสร้างคนในบั้นปลายชีวิตของท่านแต่ท่านทำมานานแล้วมีโรงเรียนตั้งแต่ อนุบาล ประถมมัธยมจนระดับอุดมศึกษาเนี่ยท่านก็ลงทุนเองทำเองนะ นั่นแปลว่าให้ความสำคัญกับการสร้างคน เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องใหญ่ และเป็นมรดกของของชาติผมใช้คำนี้นะ ถ้าจะสรุปเรื่องพระผู้นำของหมอกระแสชนะวงศ์ แล้ว ประสบความสำเร็จในการบริหาร ทางด้านสังคมทางด้านประเทศหรือทางด้านการศึกษาเนี่ย ผมก็นึกถึงเรื่องของ พรหมวิหารสี่เป็นคุณสมบัติของท่าน ตามที่ผมเชื่อ คนที่มีพระผู้นำที่ดีเนี่ย จะต้องมี พรหมวิหารสี่คือหนึ่งมีเมตตา มีกรุณามีมุทิตา มูอุเบกขา เป็นพื้นฐานในตัวท่านเอง และสิ่งที่ผมเห็นท่านทำงานผมพูดจากประสบการณ์ที่ผมเก็บเกี่ยวได้ว่า ในการทำงานที่ผมเห็นในส่วนตัวของผมเห็นชัดเจนประการที่หนึ่งคือเรื่องของ มิติของ ไอ คิว ท่านจะมีวิสัยทัศน์ท่านจะมีความคิดท่านจะมี หลักคิด ที่กล้าว ไกล และเป็นประโยชน์ต่อมหาวิทยาลัยและประโยชน์ต่อสังคม เป็นส่วนใหญ่ คือบางทีความคิดของท่าน ผมมองดูแล้วมันมันเหมือน หลักธรรมชาติที่มองแล้วลึกซึ้ง ลึกซึ้งกว่าหลายๆมิติ เช่นในยุคนี้หลายคนก็เห่อเรื่องจะต้องพูดถึง ไอ ที แต่ท่านยังพูดถึงเรื่องความสำคัญของคน ความสำคัญของพระผู้นำนั่นคือหลักใหญ่ที่ที่ผมมองเห็นนะ และก็การบริหารเนี่ยจะต้องมีการควบคุมอารมณ์คือ อี คิว ต้องดี เอ่อ อี คิว เนี่ยผมผมไม่พูดเรื่องรายละเอียดเยอะแต่ว่า คนจะเป็นผู้นำได้เนี่ย ต้องสำรวม ต้องคุมอารมณ์ได้ แล้วก็พูดในทางสร้างสรรค์ และสุดท้ายเนี่ยท่านจะมีมิติในเรื่อง เอ็ม คิว คือ Morality Quotient ท่านก็มีหลักคิดของท่านหลักปฏิบัติของท่านในการเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมเป็นบุคคลที่มีตัวอย่าง ให้กับสังคมความจริงถ้าแตกเป็นข้อย่อยๆมันจะเยอะเรื่อง ไอ คิว อี คิว และ เอ็ม คิว ผมจะพูด แค่สั้นๆว่า ท่านก็ใช้หลัก คือผมสังเกตเอาดีกว่าว่า ท่านใช้หลักอะไรในการบริหารท่านจะใช้หลักคิดต่างๆที่เป็นสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเอาความคิดดีๆของบุคคลสำคัญมาพูดนะ ไม่ว่าจะเรื่องความขยันความอดทนเรื่องการมีน้ำใจ การเสียสละสิ่งเหล่านี้มันก็แตกมาจากการมี ไอ คิว ส่วน เอ็ม อี คิว ของท่านเนี่ยคือการข่มเนี่ย ท่านอาจจะไม่พูดให้เราเห็นได้ยินชัดๆแต่ว่าตัวท่านได้แสดงออกถึงการมี อี คิว คือการ พูดด้วยการมีน้ำใจการพูดในทางสร้างสรรค์ การพูดที่ทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจและมีกำลังใจและให้ก็เรียกว่า ให้แรงบันดาลใจคนอื่น นี่คือเรื่องของอารมณ์ ส่วนเรื่องจิตใจท่านพูดเสมอว่าให้ทุกคนเป็นคนดีนะ ในเรื่องของความดีมันก็มีเยอะข้อที่เราจะพูดแต่ว่าผมรวมเป็นง่ายๆว่า ท่านส่งเสริมให้คนเป็นคนดี อยู่ในสังคม คิดดีพูดดีทำดี เพราะสิ่งเหล่านี้ผมรวมในตัวท่าน ที่จะทำให้งานของท่านประสบความสำเร็จและผมเชื่อว่าท่านทั้งหลายเนี่ย นำไปใช้ นำไปประยุกต์ใช้ก็จะเกิดประโยชน์กับตัวท่านเองและกับตัวตัวทุกๆคนด้วย กับขอบพระคุณครับ